พาคุณผู้ชมไปเบิงงานแลนอยู่ที่มุกดาหารค่ะ จังหวัดมุกดาหารเพิ่นเปิดงานวิ่งนะคะ Mukdahan SEC นะคะ Trail Run 2025 ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดมุกดาหารในเขตเศรษฐกิจพิเศษค่ะ ที่บริเวณอาคารรวมใจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรี วิทยาเขตมุกดาหาร ภูผาเจียตำบล มุกดาหารอำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารค่ะ นายณรงค์ ขออภัยค่ะ นายรณรงค์เทพรักษ์ค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในพิธีเปิดงาน Mukdahan SEC Trail Run 2025 นะคะ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน และก็นักแล่นนักวิ่งว่าสิเป็นทั้งในและก็นอกจังหวัดรวมถึงนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานจำนวนมากค่ะ กิจกรรมที่นี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของทางจังหวัดเพิ่นในเขตเศรษฐกิจพิเศษกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนท้องถิ่น และก็รณรงค์ให้ประชาชนทุกกลุ่มวัยหันมาใส่ใจสุขภาพผ่านการออกกำลังกาย โดยการแข่งขันเพิ่นแบ่งออกเป็น4ประเภทค่ะ ตามช่วงอายุชายหญิงนะคะ รุ่นละ5รางวัลพร้อมกับมอบถ้วยรางวัลและก็เหรียญที่ระลึกให้แก่ผู้เข้าเส้นชัย บรรยากาศนี่แหละค่ะคึกคักหลายได้รับความสนใจจากนักวิ่งนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ ส่งผลให้โรงแรมที่พักร้านอาหารและก็ร้านค้าชุมชน ในพื้นที่ได้มีรายได้เพิ่มขึ้น และที่สำคัญเป็นเวทีประชาสัมพันธ์เส้นทางการท่องเที่ยว ศักยภาพของจังหวัดมุกดาหาร ให้เป็นที่ฮู้จักในระดับประเทศนำค่ะ อย่างที่บอกค่ะ จังหวัดริมโขงนี่ไปจังหวัดใดก็มีความสุข มีเรื่องของกลิ่นอายวัฒนธรรมส่งเสริมเรื่องของการสร้างอาชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องในชุมชนนำค่ะ